ไปถวายทางด้านโน้นจ้า นะ เมียคนที่สี่นี่สวยที่สุดแต่ไม่เคยไปหาเขาเลย นะมีเมียอยู่สี่คนเนี่ยลำบากเหลือเกินมาอยู่บ้านไร่เหนือก็มีอีกสี่คนนี่แหละเหมือนเดิมไม่ไปไหนมาไหนเลยติดตามตัวผมอยู่ในเมียสี่คน ไม่เคยไปหาเขาเลยวันหนึ่งผมถูกตัดสินประหารชีวิตยังไงจะต้องตาย นะปีกายปีก่อนเนี่ย ห้าสิบเก้าปีตอนนี้หกสิบเอ็ดแล้ว นะทำไงจะต้องตายหนีไม่รอดคุณจะต้องตายถูกประหารชีวิตตัดสินคดีถูกประหารชีวิตเลย เมื่ออายุห้าสิบเก้าเมื่อปีก่อนยังไงถึงจะต้องตาย นะ ก็ขอ อำลาก่อนขออนุญาตผู้ที่ตัดสิน นะครับไปบอกว่าให้ไปสั่งลาเมียทั้งสี่คนก่อนให้ไปถามดูเมียก่อนยังไงผมก็จะต้องตายแล้ว นะครับผลสุดท้ายผมก็ไปถามเมียคนที่หนึ่ง นะครับพอเมียคนที่หนึ่งปุ๊บไปถามปุ๊บเนี่ยโอ้ยเมียคนที่หนึ่งนี่ อ่าบอกว่า อ่าพี่ตายไปเนี่ยพี่ถูกตัดสินประหารชีวิตพี่ตายไปเธอจะทำยังไง นะเออ เมียคนแรกพูดได้สะใจมาก ถ้าพี่ตายไปหนูก็จะเอาพี่ไปเผาทิ้งทันทีปัดโธ่ เรารักมากทุกสิ่งทุกอย่างทำไมถึง